สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้แม่ก็ตื่นเช้าอยู่นะ ตื่น9 โมงกว่า ตื่น9 โมงแม่ก็กินทุเรียน เพราะว่าแม่กินเจมื้อเช้าเนาะ แล้วก็กินมื้อหนึ่ง กินเจมื้อหนึ่ง วันนี้นะคะก็ไปฟังผู้บริหารเนาะ ก็พูดถึงศิลปินในองค์กร แม่เห็นด้วยทั้งหมดเลยวันนี้ แม่รู้สึกว่า เออ ใช่หมดเลย คนบางคน มันยังไม่เหมาะที่จะเป็นศิลปิน และก็เหมาะที่จะอยู่ประจำในวงน่ะนะ <laughs> แม่อยากได้ยินแบบนี้แหละ บ่แม่นว่า เอ้ย มันยังบ่นั่นก็ดัน ดัน ดัน ดันสิเฒ่าล้มเฒ่าตายแล้วสิเบิดเปลืองเงินไปซื่อๆ มันบ่ได้ เออ เพิ่นคิดแบบนี้ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่าถามว่า FC อย่างพวกเราเนี่ย มีส่วนได้ส่วนเสียไหมตรงนั้น เราว่าเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ เขาจะปั้นเขาจะดันใคร ก็มันไม่เกี่ยวกับเรา เพราะเรามีหน้าที่สนับสนุน แต่พวกเราดูแล้วว่ามันไม่ผ่านไง คันสิปั้นสิดันไปกะมันบ่ ไปบ่รอด เพราะว่าเพิ่นเว้าเนี่ย เพิ่นเว้า ผู้บริหารเนี่ย เพิ่นว่า การที่สวยเสียงดี หล่อแล้วเสียงดี ยังไม่พอ เออ อันนี้ชัดเจนมาก มันต้องขึ้นอยู่กับการวางตัว แล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันกับองค์กร คือไม่สร้าง เขาเรียกว่า อย่าให้มีปัญหากับใครนะ เออ แม่มองว่าอย่างนี้นะ แต่เพิ่นบ่ได้เว้าชัดขนาดนั้น แต่เพิ่นจะใช้คำพูดที่สละสลวย จะต้องไปในทิศทางเดียวกับองค์กร นั่นหมายความว่าองค์กรเขาไม่ได้ทะเลาะกับ FC เออ แม่ฟัง โอ้ย ฟังเพิ่นเว้ามื้อนี้แม่ประทับใจนะ เออ อันอย่าว่าแม่มาเลียมาหยังเด้อ แม่ต้องการคำพูดแบบนี้ล่ะ คือแบบว่าถูกต้องหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่นว่า อันผู้ใดบิดเบือน ใส่ร้ายเพิ่น ฮักลูกบ่ฮักพ่อ เกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกง อุ๊ย ตายแล้ว <laughs> มันคล้ายๆ เอ๊ะ เขาด่าเราเปล่าวะ ไม่นะ ตอนนี้เราก็ติด แต่ก่อนถึงเราไม่ได้รัก แต่เราก็ไม่ได้เกลียดนะเว้ย เออ อีหลี <laughs> บ่แม่นว่า มันโอเคละเชียร์แต่ลูกไม่เชียร์พ่อ แต่ก็บ่ได้เกลียดเด้อจ้า แล้วก็ไม่ได้ใส่ร้ายนะ <laughs> เพิ่นว่า ใครที่มาเขาเรียกว่ามาทำข่าวสาวน้อยกะ อย่าใส่ร้าย พ่อเพิ่น เพราะถ้าไม่มีพ่อก็ไม่มีลูกคันบ่มีเพิ่นก็บ่เห็นอุ๋งอิ๋งคือเลาว่าล่ะ แม่นอยู่จ้ะไม่หรอกถ้าเกิดแบบว่าเพิ่นเฮ็ดดีเฮาก็ชื่นชมนะ วันนี้ไปดูได้เลยค่ะ ที่ว่าเพิ่นเดินทางไปเวิร์กพอยต์นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างคือวันนี้ผู้บริหารพูดดีมาก และตรงใจนะแม่มองว่าตรงใจ FC เลยล่ะ เพราะว่า FC ต้องการแบบนี้ อยากให้ผู้บริหารมองเห็นว่าคนบางคนมันยังบ่พร้อม ที่คุณจะปั้นจะดันเขา คือเห็นเราเห็นแล้วแหละว่าดันมาพอสมควรแล้ว มันก็บ่ดีขึ้นน่ะและเขาก็ยังมาแสดงกริยาที่ไม่น่ารัก ซึ่ง FC เขาไม่โอเค แต่ก็ต้องชื่นชมเพิ่นว่า บัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นเพิ่นที่ใส่กันว่าไปต้องไปในทิศทางเดียวกันกับองค์กร โอ้ยวันนี้พูดดีมากค่ะ ผู้ใดอยากรู้ว่าเพิ่นเว้าอิหยังใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปหรือไลฟ์ที่เพิ่นเดินทางไปเวิร์กพอยต์ไปฟังเลยค่ะ วันนี้ เพิ่นเว้าดีมากๆพูด วิเคราะห์แบบออกมาแบบ ถูกทุกข้อเลย กับการปั้นศิลปินหรือผลักดันใครสักคนนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าคุณอ๋อมแอมเนาะก็จะมีซิงเกิลต่อจากนี้เพิ่นก็สิทยอยนั่นล่ะ เพิ่นกะแม่มองว่าผู้บริหารก็ พยายามผลักดัน เพราะเขาก็มีทีมงาน ศิลปินหลายคน แต่ทำไมลูกอิงยังไม่ต้องออกมา เพราะเขาเป็นศูนย์หน้า เขาสร้างกระแสให้พี่ๆแม่มองว่านะ เจ้เพิ่นหรือผู้บริหารเอาลูกอิงสร้างกระแสให้พี่ๆได้มีกระแสไปด้วยกัน เพราะนั้นการที่เพิ่นเหมือนคุณสุสายใยเนี่ย ก็ บอกซิงเกิลขึ้นมา เพื่อ เช็คเรตติ้ง ถ้าเรตติ้งมันดีมันผ่าน ก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเรตติ้งมันไม่เข้าเป้า เขาก็จะสิลงทุนไปหยังมันเงินทั้งนั้นบ่ได้เอาก้อนหินไปจ้างเด้ล่ะแม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะบางคนก็จะบอกว่า โอ้ยขนาดตอนนี้ดีหน่อย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ ออกซิงเกิลให้น้องคันออกซิงเกิลให้น้องก็สิโดนโจมตีอีกล่ะอาจสิว่าบางคนคือเอาไปแซ่ไว้คักแซ่จั่งใดมันไปบ่ได้ มันร้องไม่ผ่าน เหมาะที่จะ อันเต้นจั่งซี้แหมเต้นยั่วไปวัน <laughs> อันนี้ก็เข้าใจโอ้ยเราใช้คำเว้าดีมากๆมื้อนี้เนาะ แม่ไปฟังแล้วอุ้ยใช่ๆๆๆเป็นศิลปิน ทำยังไงให้ตัวเองได้เข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจพ่อแม่ FC แม่มองว่าศิลปินที่อยู่วงสาวน้อยไม่ยากนะ ถ้าจะแบบไปนั่งอยู่ในหัวใจพ่อแม่ FC นี่ คือฮักกัน ฮักกัน โดยเฉพาะลูกอุ๋งอิ๋งนะคะ ต้อง เขาเรียกว่าต้องเกรงใจเขาบ้าง เหมือนสมมติ FC เราอาจจะไปแซะไปอะไรเนาะเราควรจะออกมาปกป้องในฐานะที่เราอยู่ในองค์กรเดียวกัน แค่นี้ FC กับเขาไปติดตามคุณแล้ว อันนี้ปล่อยให้ FC แซะน้องซุมื้อซุมื้อไผสิไปเบิ่งมึง อันนี้พูดในฐานะที่เป็น FC อุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ เหมือนน้องปันปัน ปันปันตอนนี้ถ่ายคลิปลุงอิงนี่ คลิปแต่ละคลิปเพิ่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นขึ้นไป มันก็ไม่ได้ยากได้เย็นนะ แค่ไปกดติดตาม ไปติดตามไปทำคลิปถ่ายคลิปน้อง ยอดวิวก็มาแล้ว มันบ่ได้ยากได้เย็นดอกค่ะ การที่คุณจะมีกระแสหรือมียอดวิวนะไปตามอีหน่อยๆนะแต่แม่มองว่าบางคนก็ไม่ไปยอมไปถ่ายไปอะไร ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรยังไง อันนั้นก็แล้วแต่หรือบางคนไม่อยากเข้าใกล้ก็อาจอิจฉาริษยาก็ว่ากัน คือคนมันมีหลายแบบหลายประเภทมันบ่ได้ว่าไผเด้อค่ะเด้ออีดี <laughs> แล้วก็เห็นคอมเมนต์ในคลิปหรือไลฟ์ของผู้บริหารเนี่ย เพิ่นว่า เอ๊ะ เวิร์กพอยต์ขายกลุ่มปิดบ่หรือว่าจั่งใดหรือเจ้เพิ่นฟังผิดว่ากลุ่มปิดขายได้400แล้ว แล้วนี่เจ้ไปฟังไอ้แม่ไปฟังเจ้เพิ่นเว้าว่า เอ้าเวิร์กพอยต์เพิ่นขายกลุ่มปิดนำติหรือว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าไง <laughs> หรือเปล่า แม่ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเพิ่นอ่านคอมเมนต์ว่าตอนนี้กลุ่มปิด400แล้ว เจ้เพิ่นเลยว่า เออ ไม่รู้ หรือเขาพูดถึงกลุ่มปิดของวงสาวน้อยหรือเปล่า แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกลุ่มปิดของ Workpoint โอ้โห นี่เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ เขาเรียกว่าทำตามผู้บริหาร หรืออีกก้าวหนึ่งที่มองเห็นผลประโยชน์ในการทำงานของคำว่า Workpoint นะแม่ว่านะแต่ถ้า Workpoint ไม่ได้ทำกลุ่มปิดก็แล้วไป แต่ถ้าทำนั่นหมายความว่าผู้บริหารสาวน้อยเพิ่นนำพาวิธีหาเงิน คนแรกให้กับทุกวงการ กลุ่มปิดเนี่ยมันไม่มีหรอกนอกจากวงสาวน้อย เพิ่นเฮ็ดคนแรก แต่ถ้าเวิร์กพอยต์ทำแม่มองว่า โอ้ย เป็นการหารายได้เพิ่มที่ชาญฉลาด โดยมีกระแสลูกอุ๋งอิ๋งหรือวงสาวน้อยเข้าไปทำให้เขามีกระแส มีคนเข้าไปชม แล้ว FC เนี่ย เวลาเขาเข้าน้องเข้าไปใน Workpoint หรือไปรายการ Super Ten อะไรก็ว่าไป FC เขาอยากจะดูน้องไง ถ้าสมมติว่าขายบัตรกลุ่มปิดสมมุติเป็นเรื่องสมมุตินะแม่ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า <laughs> กูเลียนแบบลูกแม็กแล้วเขายังไม่ได้ถ่ายทอดสดให้เราดู เขาถ่ายนั่นแหละ แต่เขาจะถ่ายในกลุ่มปิด เออเขาจะถ่ายทอดสดในกลุ่มปิด แต่เขาจะไม่ไลฟ์สดให้ดูเป็นสาธารณะ คนที่จะเห็นสดๆต้องอยู่ในกลุ่มปิดเท่านั้น แม่มองว่าก็ FC น้องยังไงเขาก็จ่าย ขายได้แน่นอนกลุ่มปิด เพราะเขาอยากสิเบิงอีหลา แม่พอแม่ไปฟังผู้บริหารเพิ่นอ่านคอมเมนต์มื้อเช้า <laughs> ไปจอบเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> กดไลค์ให้อยู่เด้อบ่ได้ไปจอบซื่อๆดอก กดให้อยู่กดให้อยู่ <laughs> บ่แม่นว่าไปแอบเบิ่งพะวอพะแว่แล้วบ่ได้กดหยังไง กดให้อยู่จ้า อีหลี <laughs> เว้าไปหัวไปเดี๋ยวจะมีคนมาว่าแม่ แม่ไม่ค่อยจริงใจเลยนะ เวลาพูดถึงเจ้นะเว้าไปหัวไปเพิ่นว่าเว้าไปหัวไปกับพิษพิษพิษคิงเขาเอิ้นว่าพิษคิง <laughs> พิษคิงลูก เออนะคะ แล้วก็ เพิ่นภูมิใจล่ะ เพิ่นภูมิใจล่ะ แม่ก็ชอบนะ เออ เวลาผู้บริหารเพิ่นเว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย เพิ่นภูมิใจเพิ่นมีความสุข ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ละเออ เวลาเพิ่นเว้าถึงลูกสาวเพิ่นน่ะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ FC อยากเห็น แค่นี้เองค่ะ FC เขาไม่ได้ต้องการอะไร เขาอยากเห็นภาพที่คุณรักน้อง ชื่นใจภูมิใจFC เขาขอแค่นี้ ใส่ใจน้องแบบนี้ค่ะ เออ มันคือความสุข FC เขาไม่ได้ขออะไรมากมายเลย เขาอยากเห็นภาพแบบนี้ล่ะ เจ้มาณวันนี้เจ้น่ารักมาก ชื่นชมอีหลาฮักอีหลา แล้วก็รวมถึง ป๋าอำนาจเนาะ และคุณย่า อันนี้ก็เป็นอะไรที่ FC อยากเห็นคือกัน ณ วันนี้ต้องยอมรับว่าป๋าอำนาจเขาไม่ค่อยพูดถึงใครหรอก เพิ่นบ่ค่อยออกมาแสดงมีบทบาทอีหยัง เพิ่นสิอยู่เงียบๆ แต่เขาคิดถึงอีหล่า เพิ่นโพสต์โพสต์โพสต์คิดฮอดอีหล่าโน่นนี่นั่น นี่ก็มันเป็นการที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เกิดจากความฮักที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งฮักเอ็นดูหลานเพิ่น ป๋าอำนาจลาวบ่เคยชื่นชมไผเด้อ <laughs> อันนี้ต้องแบบว่า โอ้ย อุ๋งอิ๋งนี่คือแบบว่า นี่แหละทำให้ทุกคนมาหากันโดยเฉพาะ FC นะคะ แม่ก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ อันดับแรกนี่จะขอบคุณ YouTube ก่อน ขอบคุณช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ทำให้แม่หญิงได้มีโอกาสมาเป็นยูทูบเบอร์ ขอบคุณที่สองก็ขอบคุณบอสโจนั่นละ ถ้าไม่มีบอสพวกเราก็บ่เห็นอีหล่าน้อยนะคะ และที่สุดของที่สุดก็คือ FC ทั่วโลก หรือ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พลังเงียบ ทุกๆท่านเลย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการกดไลค์ ซับสไครบ์แม่หญิงนะคะ ยอดวิวก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมากมาย ช่วงนี้แม่ก็งงๆ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีคนมาเบิ่ง ดีกว่ามันอยู่ผู้เดียว เว้าผู้เดียวมันเงียบเหงาเด้อพี่น้อง นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ FC พวกเราอยากจะเห็น อยากจะเห็นคุณย่าฮักอีหล่าแน่ อยากจะเห็นคนในครอบครัวเพิ่นฮักน้อง นี่เป็นสิ่งที่ FC เขาอยากเห็น FC นี่น่ารักมาก FC อุ๋งอิ๋งจริงๆแล้ว เขาไม่ได้อยากมีปัญหากับไผเลยค่ะ แต่ต้องถ้ามีปัญหา คือนั่นอุ๋งอิ๋งโดนเล่นงาน โดนแซะ โดนอะไร โอเค บางคนบอกเป็นคนสาธารณะ เขาก็แซะ แซะมันต้องมีเหตุผลแซะ แล้วแม่ถามหนูว่าอุ๋งอิ๋งมันทำผิดอะไร ในหลายๆครั้งที่พวกมันมาแซะ ก็แค่น้องไม่ได้ไปสอนไปเรียนเต้นเรียนเต้นอะไรนะ มันก็ไม่เข้าใจคำว่าซูเปอร์สตาร์ กูก็งงงกับพวกมึง ซูเปอร์สตาร์ไม่จำเป็นต้องไปเต้นไปเต้นอะไรแล้ว ไม่ต้องไปเรียนแล้วค่ะ ไม่ต้องไปซ้อม ตอนนี้งานเพิ่นมีซุมื้อ ไหนสิไปออกทีวีแน่ ไหนสิไปมินิคอนเสิร์ต เดี๋ยวก็เตรียมตัวซ้อมเพลงประกอบภาพยนตร์ โอ้ งานเพิ่นหลาย เดี๋ยวก็จะต้องรีวิวสินค้า ไม่รู้อะไรเข้ามา มารุมมาตุ้มอยู่ บ่ว่างไปซ้อมเต้น คือเขามีศักยภาพ เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ คือว่าไปไกลแล้วนะ บางคนนี่พัฒนาก็บ่พัฒนา ยังไปแซะไปเซอะเขา โอ้ ไม่มีความน่ารัก บางคน บางคน เอาละ ส่ำนี้ละ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะ สวัสดี ค่ะ